พี่น้องครับ ผักกำลังขึ้นเลยครับผม นี่ครับ
เย้
ตัวนี้กำลังปลูกใหม่จ้ะ กำลังขึ้น
TikTok บ่ บ่ได้ TikTok ครับ
สวนพ่อใหญ่ดอกครับ เราเป็นคนขยัน
ดี เฮ้ย ทำไมร่างกายถึงหยุดไม่ได้ ร่างกายเป็นอะไรเนี่ย ทำไมร่างกายกูหยุดไม่ได้
คนดีดบ่เอาหยังเลยครับพี่น้อง ขี้คร้านซ้ำ เมื่อวานนี่แดดมาหาแดดก็ใส่อยู่เบิดมื้อต่ำๆ บาดบ่มีแดดแล้วก็เซาครับ
เศร้า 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 เศร้า
นี่แหละครับผม
เนี่ยไปเฮ็ดปุ๋ยเดี๋ยว
ปลูกพอได้กินครับ ฮะ
หมากนี่เฮ็ดปุ๋ยเดี๋ยววะ
หมากหยัง เราไปเห็นของจั่งซี้เราบ่หายบ่ล่ะ
ปลูกที่ไหนเยอะแยะ
ปลูกผัก เขาเรียกผักหยัง ผักออร์แกนิก บ่ได้อิหยัง เว้าบ่เป็นนำเขาหรอก เนี่ย พี่น้อง ก็พอได้กินอยู่เด้ คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก พ่อใหญ่เลยเฮ็ดผู้เดียวแล้ว
ตัวมาถ่ายย่ำแล้วแล้วเว้ย แต่ 66 อะคือบ่ถ่ายเอา โอ้
สองมื้อแล้วครับ แต่มื้ออื่นนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังบ่ฮู้อะ จักตื่นได้จักบ่พรุ่งนี้ ก็พอได้อยู่เด้เนาะ ขอบคุณครับ